4-5อีกแล้วอ่ะ
Let's get this
คอนเทนต์ 4-5อีกแล้วเหรอวะ
road.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แม่งชนซะ
Smackdown. One of your structures is under attack. Double tap.
โอ้ กดผิดไหมไง
ฟาร์มป่าครับฟาร์มป่าครับ
ฟาร์มป่าแบบไหน <laughs> ฟาร์มได้ใช่ไหมวะ อ้าว แย่แล้ว สวัสดีครับผมอยู่เกม Hero of Newearth อีกแล้วนะครับ ตอนนี้มาเล่นเป็น Master of Arms ครับตานี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า ตานี้ผมอาจจะต้องไปกลางนะ เพราะว่าอันนี้
My guns are twitching for some action.
เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อน น่าจะฟาร์มนะครับอิโลเนีย
You point,
โหลเพื่อนฟาร์มใช่เปล่า
I shoot.
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมยืนกลางให้
ถอยไป
Let's get this show
เอ้ยผมซื้อ skin แล้วเนี่ยทำไม skin ไม่เข้าวะ ผมไม่ได้กดแน่เลยโถ่เอ้ย
I've got a weapon for every occasion.
กูบอกอยู่ว่ากูฟาร์มไปบนเลยนะ
Let's get this show on the road.
เล่นออกเลยดีวะ
บีบ คอก็ไปบอก
This gun can shoot 12 bullets a second,
อยู่กลางเล่นออกเลยดี วะ
cause havoc on a global scale, and...
safe safe นะแบ็คมีเพื่อน
กูจะยืนยังไงคลิปก็ไม่ได้เวลก็ไม่ได้น่ะ
เอาหน้าเพื่อนชีวิตมันต้องงี้แหละ
ลำบากเพื่อนเลยทีนี้
อย่างน้อยมันต้องมีคนได้ดีเว้ยซึ่งกูเป็นเอง
ลำบากกัน
มึงลำบากเพื่อกูสบายไงเพื่อน
Let's get it on.
ลำเพจมากลางปะล่ะลำเพจมากลางปะล่ะผมไปยืนเดินกับแบ็กสมิธก็ได้
If you want.
เออเหตุไปกลางก็ได้นะพี่เดไปกลางก็ได้นะ
ลำเพจกลางมานะผม มายืนกับเพื่อนดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนเล่นไม่ได้
ใครก็ได้ เออ
I've got a weapon for every
ยังไงกูไปเติมพี่เดอยู่แล้วไม่ห่วงหรอก
I love the smell of gunpowder. Destruction ahead.
เดี๋ยวกูจะหวานนะที่หวานได้กูเคยมาทำละพอได้ขวด
Point, I shoot.
ลงสวีปนะเพื่อน
If you want.
ล่างโผล่มาตัวเดียว
Got a weapon for every occasion. I love the smell of gunpowder.
ล่างสองยังวะ
I've got a weapon for every occasion. Run! Pray!
โอเคพีโออยู่ล่าง
Move it!
มันทำอะไรมึงไม่ได้หรอกพี่เด
Gun.
ถ้ามึงอัพสองไว้
Sounds like a plan. Let's get this show.
โอ้ โกลเด้นวิวมันไปไหนวะยังไม่โผล่มาเลย ปีนต้นไม้ใช่ปะ
อยู่ล่างอยู่ล่าง
โอเคเพื่อน
ล่างสาม
ก็เล่นเหรออยู่
เฮ้ยล่างสามเราตีป้อมเลยปะล่ะดันตีป้อมเลย
Move it. I am vengeance.
ดันเลยดันเลย
เอาดิล็อกแม่งเลย
I've got a weapon for every occasion.
You point, I shoot.
มันตีบ้านเลยแล้วกัน
โอ้ยเฮีย skill ไม่โดนขอโทษเพื่อน ขอโทษขอโทษจากใจเลยกูโดนแม่งตายแล้ว
Point, I shoot. Blood.
นี่ไง ไอ้เฮียเอ๋ยนี่มันจะเข้ากลาง
Sharpen your eyes. Let's get this show.
สวีปโคตรเจ็บอ่ะ
ฟาร์มแบบเป็นซุกอีกแล้ว
If you want. My
โอ้ยเฮีย ตายก็ได้
For the very first time.
สัตว์
ครับ
I ain't coming to get you.
นิ่มขนาดเนี้ยเนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
สวยเพื่อน
Destruction ahead.
ฟาร์มของกูดีๆไม่ฟาร์มที่อะไรของกูวะ
ศัตรูหายไป
ไม่มันอาจจะช็อตหน่อยนะเพื่อนเอ้ยหน่อยนะทุกคนอาจจะตกใจนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจมากนะครับ
My little friend.
เพราะมันน่าจะเดี๋ยวก็หาย
I love the smell of gunpowder.
ผมแม่งน่าฆ่ามากเลยวะ
To be determined. My guns are
ถ้ามีมานาตันบอกผมนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะตันให้ Golden View
มี
You point, I shoot. Sounds like a plan. I love the smell of gunpowder.
ตายว่าถ้าฆ่ามันน่าจะตายนะ
I am dangerous.
ไม่ทันไม่ทันแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวกูเวลบักเวลหนึ่งเลย
ศัตรูหายไป
For every occasion.
มันโดดทุ่มมันเราน่าจะตายนะเพื่อนลองนะ
My guns are twitching for
ศัตรูหายไป
Sounds like a plan. I love the smell.
โยเดินมาหากูแล้ว
Let's get this show on the road. Say hello to my little friend. You point, I shoot.
ศัตรูหายไป
Golden View มันเข้าป่านะไม่รู้จะไปไหนต่อเพื่อนน้องด้วยนะ
For every
อยู่นี่แหละ
I am.
รอมึงหกถึงล่างมั้งแต่ มันมี skill ขันอยู่แล้วเนี่ย
Let's get this show on the road.
ศัตรูหาย ไป
Sounds like a plan. Say hello to
อยู่ยังอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยข้างพุ่มขวานี่แหละ
โอเค
Run! Pray!
รอดูสวิปแบบมันจะโดด
You point, I shoot.
ไปไหนเปล่า
Let's get this show.
ไม่ได้ดันคีบเข้าไปนะเพื่อน
Bullet.
เรามีรถแล้วเดี๋ยวผม skill เคลียร์เอาป้อมเลย แล้วก็เดี๋ยวคลิปเกมนี้ครับเกม Hero of Newearth กับ Racing Master ผมจะลงสลับกันนะครับ แล้วแต่วันอะไรเงี้ยถ้าสะดวกตรงไหนผมก็จะลงนะ เพราะว่าบางทีผมก็เล่นเกมอื่นด้วยนะ
Let's get it on.
อยากลงสลับ
มายังวะเฮียอะไรเพจ
I am vengeance. My guns are
One of your structures is under attack.
Sounds like a plan. Let's get this show on the road.
I've got a weapon.
เฮ้ยกลางหายไปไหนวะ คอเรมซี่อ่ะ
ไปตัดเลนบน
เพื่อน <laughs>
I love the smell.
ไม่ทันแล้วสินะขอโทษ
Double tap.
มันไม่ใช่หน้าที่กูด้วยไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชิวชิว
ได้แรมเพจไปไหนแล้วนะ
อ๋อมันไม่อยู่นี่หว่าเพราะว่าไม่มีคนคอ
Scared
ศัตรูหายไป
I've got a weapon for every Double damage. In a blink of a bullet. You point, I shot.
ตันโดนไง มันตันโดน ไง
One of your structures is under attack.
ไม่ถึง
นี่ก็ได้นะ
Say hello to my little friend. I love the smell of gunpowder in the morning. Destruction ahead.
ศัตรูหายไป
Run! Pray!
เออแรมเพจไปไหนวะอยู่ข้างนอกไป
เพื่อนยังไม่มาเลยวะตันถึงป่ะเพื่อน
Say hello to your little friend. Blood paid in blood. I've got a weapon for every
One of your structures is under attack.
หยุดให้ก่อนมาละ
ไป
ไม่ไปยืนเลนอะ
กูยืนอยู่ก็ไปกันสลับมาสลับไปนี่ไงเฮีย
What a double tap.
ยืนชนไม่ไหวเฮียนำไปไกลแล้ว
รองเท้าเราดีวะตอนนี้
ลงมันตีก็ตายนะ
เพื่อนแม่งไม่หูแตกมากเลยวะ
I've got a weapon for every occasion. Sounds like
ชวนผมหูแตกมากเลยไหม
I love the smell of gunpowder. In a blink of a bullet, watch your eyes. You point, I shoot. Let's get this show.
บน safe ๆไปก่อนนะ
ได้
ไม่ไหววะไม่อยากฝืน
I love the smell.
ผมลงกลางผมลงกลางก็ได้
You point, I shoot.
กูระเบื่อชิบหายเล่นมาเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวนี่
ศัตรูหายไป
Let's get this show on the road. You point, I shoot.
ปล่อยแม่งหลุดไปไอ้เหี้ยเข้ามาเล่นยาว
Guns are too cheap for
เตะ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 เลย
Watch your I love the smell of gunpowder.
เอาขวดมาให้กูเอาขวดมาให้กู
Blood.
One of your structures is under attack.
Point. I shoot.
แย่แล้วทุกคน
I've got a weapon for every
หลังจากนี้
You point.
จะโดนกันยับ
One of your structures is under attack.
I've got a weapon for every occasion.
โอ้กูกำลังบอกเลยเจ็บแม่
I shoot. Move it. Watch your eye. I love the smell of gunpowder. My guns are twitching for some action. If you want. Move it. I've got a weapon
มึงต้องเล่นด้วยกันแล้วแหละไอ้พวกฟาร์มไม่รอดหรอก
ต้องเอาแล้ว
หวานไปนี่ไง
You point. I shoot.
จะวอดกู
Let's get Move it.
One of your structures is under attack.
Ahead.
แย่แล้วทุกคน
I've got a weapon for every occasion. Let's get this.
One of your structures is under attack.
I ain't coming to get you. My guns are twitching for some action. If you want, you point, I shoot. Move it.
4-5อีกแล้วอ่ะ คอนเทนต์ 4-5อีกแล้วเหรอวะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แม่งชนซะ
Smackdown. One of your structures is under attack. Double tap.
โอ้กดผิดแม่งไงเฮ้ยอะไรวะน่ะใครเขาซื้อนมมาป่วนวะนะ <laughs> ต้องออกแยกล่างแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว แยกล่างเลย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เออ
My guns are twitching for some
เฮ้ยป้อมสองตีแรงมากเลย
In a blink.
กะคีปไม่ถูกเลย
I've got a weapon for every occasion. Let's
ล่างเขาใส่กันรัวๆเลยวะ
I've got a weapon for every
วู้ไอ้เหี้ย
point. I shoot.
เอาดิ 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 <laughs> เอาดิ <laughs> อยากบวกก็จัดให้ อยู่ในป้อมเลยเว้ยป้อมแรงด้วยนะเว้ยไม่ได้ป้อมเบา ผมโดนมั้ยเนี่ย
Sounds like a plan. I'm coming to get you. Let's get this show on the road.
ความเร็วโจมตี100หน่วยสำหรับเรื่องพลังโจมตี น่าจะมีเกาะนิดนึง เฮ้ยโอ้โหงานงอก งานงอก ใส่ทุกอย่างแล้วว่ะ จะไหวปะวะทุกคน น่าจะยากนะ
One of your structures is under attack.
คอนเทนต์ 4-5 อีกแล้วเหรอวะ ลำบากลำบนเหลือเกิน
ไอ้เหี้ยนั่นมาแล้วที่ต้นไม้ เพื่อนยังไม่เกิดเลย โอ้เยอะว่ะไอ้เหี้ย 4-5 ตัว
เราเมตี้มันหลอยกลาง เลยนะ
มาเหอะช่างแม่งปล่อยแม่งหลอยเลย
คนดัดล่อแม่งเลย
One of your structures is under attack.
โอเคเลย โอเคเลยแม่งเล่นผมโอเคเลย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
I've got a weapon for
เล่นกับแม่งถอดสมองว่ะ ต้องใช้แล้ว
One of your structures is under attack.
ชิลเลยเพื่อนซีเรียส
ชิวๆไปชิวๆไป
Sounds like a plan.
กลับเลยเพื่อนมานาพวกมึงหมดกันแล้ว
เรียกย้ายฟาร์มครับ
If you want, watch your eyes. You point, I shoot. Let's get this show.
จอย
โอ้ มาหลังบ้านวะ
แล้วมึงไม่เห็นเหรอวะ
เห็นเพื่อนเห็น
เดินกันมา3-4ตัวมึงยังห่วงคลิปอีกอะ
หิวคีไปเลย
ต้นไม้ไปกลาง
I've got a
โอ้นิดเดียว
One of your structures is under attack. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ตอนนี้ต้องแยกย้ายฟาร์มไปก่อนนะ ออกใบด้วยนะ
Point. I shoot.
โกลเด้นวิวน่าจะเล็งผมรัวๆ
ช้างออกสนับไอ้เหี้ย
I've got a weapon for every occasion. Sounds like a plan.
นี่โดนได้นะผมยืนเงี้ย
If you want.
เวลาความตันแล้วรอแป๊บ
Gunpowder. Destruction ahead.
จะได้แยกล่างแล้วทุกคน
Point. I shoot.
จะยืนง่ายเดิมแล้ว
I love the smell of gunpowder.
นัดแม่ง
Bullet.
แถวนี้แหละ
มันมีเฮดด้วยดิเฮียมึงต้องรีบจบอ่ะรีบเอาให้ตายอ่ะ
My guns are twitching for some action.
เอาก่อนเอาก่อนใจเย็น
Let's get this show.
เฮ้ยมันขังกับเราได้นะ
อันตราย
Watch your I've got a weapon for
ต้นไม้กดดับกดดับไป
One of your structures is under attack.
โอ้โห เดี๋ยวต้องแยกล่างก่อนทุกคน ผมได้แยกล่างจะดีขึ้นเลยนะ
Genocide!
4-5มันเล่นยากมากเลย
ไปตามใหม่ดีกว่า
ไม่กดเว้ย
ไอ้มันไหว
ไม่กดเว้ยไม่กดเว้ยไม่กดเว้ย
ใจเย็นดิเฮีย
จะได้แยกล่างแล้วจะได้แยกล่างแล้ว
มึงพกดัดกันหน่อยดิเฮียมึงช่วยกันกดดัดหามันดิเอาเปิดก่อนก็จบแล้วเฮีย
จะได้แยกล่างแล้วจะได้แยกล่างแล้ว
One of your structures is under attack. The Hellborn have destroyed a Legion tower. Denied.
I've got a weapon for every.
โอ้เฮีย
กูโดนใบ
If you want.
Savage. Ooh. Fabulous. Can't touch this.
Massacre! One of your structures is under attack.
ได้ยังแล้วว่า พึ่งได้ไหมอ่ะ ได้แยกล่างแล้วเว้ย
Sounds like a plan.
ของพี่เกมมาแล้วเว้ย
The smell of gunpowder in the morning. You point, I I've got a weapon for every occasion.
แต่ต้องออกกันในชิ้นนี้ขั้น2ให้เพื่อนนะ น่าจะดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้เวลเราน้อยสุดปะวะ ไม่นี่หว่า ซื้อเทมเบล โอ้โหโดนอีกแล้ว
Domination! Can't touch this!
Let's get this show on the road. I've got a weapon for every occasion.
คลิปจะเข้าอีกเว็บ
Destruction
ช้างมี PK ป่าวะ ช้างสายตีอะนะ
If you want.
ช้าง Thunderbolt อ่ะโคตรเท่ Thunder Claw พูดผิด ตรงเล็บสายฟ้า
Let's get your show.
ไปละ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 
I've got a weapon for every occasion. If you want. In a blink of a bullet. If you want. Destruction ahead. I am vengeance.
เมื่อคืนไหนวะนี้
Let's get the show on the road. Watch if you want.
โอเค ได้ละ
I love the smell of gunpowder.
เล็บในไหมมีฟ้าแล้วด้วยเหี้ย
My guns are twitching for some action. Move it.
สู้สุดใจ 4-5 part 2
โอ้ได้มีใบแล้ว
My guns are twitching for some
Kongor has been slain.
โอ้โห 11-1เพิ่งเห็น
ปักหวานมาอย่างเงี้ยนะ โดดมาอยู่อย่างนี้แล้วล่ะ
Watch your
ถอยไป
กวนไม่มีตังค์แล้วกูจัดให้
One of your structures is under attack.
ได้มีเงินซื้อหวานให้แล้ว
Destruction ahead. You point.
ออกไปเสี่ยงตายมา
In a blink of a bullet. I've got a weapon for every
กูกันกิฟได้เว้ยมันไม่มีกันเวทใหญ่
I love the smell of
ถ้ากูไม่ตายมันก็ขึ้นไม่ได้หรอก
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
You want. Destruction ahead.
โอ้แค่
Can't touch this!
โอ้ shit ไม่ไหววะทุกคน
Someone likes to get
ไม่ไหววะ
ไกลจังวะเย็ดแม่เหี้ยต้นไม้อะ
ไกลดิเพื่อน
One of your structures is under attack.
The Legion have destroyed a Hellborn tower. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ลุยถอดสมองเพื่อน
โอ้ตายเลย
ระวังเฮียต้นไม้นะเว้ย ว่า
มันไม่เอาใครหรอกมันวิ่งหาแต่กูไม่ผิด
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะแม่
มันจะไป
มันจะหอมฉุย
นี่อะโดน
เด็กๆไปน้อง
A Legion barracks has been destroyed. A Legion barracks has been destroyed.
Point, I shoot. Watch your my guns switch yours. I love the smell of gunpowder in the morning. I've got a weapon for every occasion.
หรือต้องออก Thunder Call บ้างเลยวะ
Destruction.
damage มันน้อยจัดเลยผม
Point. I shoot. My guns
มากูได้เบสเมลแล้วไอ้สัตว์
Shoot.
เปิดมันก่อนไหมล่ะ เปิดมันก่อนไหมล่ะ
Sounds like
นี่ไงเปิดก่อนเปิดก่อนแล้วแค่เลย
Can't touch this. Superstar. Fabulous. Can't touch this.
เฮียแม่งตกเว้ยแย่ไว้แม่งตกวุฒิอีกเฮีย
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
เละ
ไปเถอะว่ะเพื่อน
เป็นโจ๊ก
เออ
เป็นโจ๊ก
One of your structures is under attack.
ขยันเล่นบน แล้วจบเลยนะครับผมกับการเล่นมัดอาร์มจะต้องเล่นใหม่วะอันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย จบเร็วไปหน่อยเพราะว่าเพื่อนออกนะครับ ก็นั่นแหละตามสภาพโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นไรครับไว้ติดตามกันได้ สวัสดีครับ
อยากอยู่กับเธอยันเช้าตอนอากาศหนาวๆมันก็คงจะดี มีเธออยู่ตรงนี้ babe อยากให้เธอได้รู้ ฉันจะไม่ไปไหน